พูดคุยกับอาจารย์มนชัยคงธนภักดีนะครับผู้ก่อตั้งสมาคมนักวิเคราะห์ทางเทคนิคอยู่กับพวกเราครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับผม
อืม
โอ้โหต้องยอมรับนะค่าเงินบาทเราแข็งแหลกเลยณขณะนี้นะครับดอลลาร์ก็ถือว่าถอยมาด้วยเช่นเดียวกันนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมต้องถามตอนนี้ก่อนคือมันมีหลายประเด็นที่เราต้องคุยนะประเด็นแรกก็คือว่าสหรัฐอเมริกาตอนนี้เนี่ยเขากำลังเข้าสู่การขึ้น แต่ในเราของเราเองถอยลงมาถูกไหม ของเราเองถอยลงมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมคิดต่างๆเนี่ยเป็นอย่างไรครับให้อาจารย์มนชัยช่วยอธิบายหน่อยฮะ
อืม
ของเราที่ถอยลงมาผมคิดว่าเนื่องจากในช่วงหลายสัปดาห์โดยเฉพาะช่วงเดือน 12 นี่ของเราคงจะขึ้นมาตลอด lead มาก่อนนะฮะ
ค่ะ
ก็เป็นธรรมดาที่ เข้ามาสู่โซนที่เป็นเหมือนจะ test high เดิมผมคิดว่าในที่สุดเนี่ยเราคงน่าจะกลับไป test ที่ high เดิมได้ นะครับโดยจากดูจากโมเมนตัมของตลาดของ
อืม
Equity ที่ฟื้นตัวแล้วก็ Asset Class หลาย Asset เนี่ยเริ่มฟื้นตัวกลับมาแล้วถ้าเราดูอย่างพวกทองหรือ Bitcoin เนี่ยเราจะเห็นภาพค่อนข้างโอเคนะแต่ว่าแน่นอนระหว่างทางเนี่ยถ้าเป็นแนวต้านหรือเป็น resistance เนี่ยเราคงจะต้องระมัดระวังเพราะว่าอาจจะมีเรื่องของบริบทอะไรต่างๆที่เปลี่ยนแปลงทำให้เกิดมีการขายทำกำไรนะฮะเราก็อาจจะลงมาได้ลึกนะฮะแต่นี้โดย แผนของการเทรดเนี่ยผมคิดว่ายังคงเหมือนเดิมเหมือนที่เราเคยคุยตั้งแต่ประมาณเดือน 11 แล้วว่าเราน่าจะซื้อประมาณช่วงตรงนั้นแล้วอาจจะไปขายถึงได้ carry ไปถึงประมาณถึงเดือน 5 หรือเดือน 6 ของปีนี้ นะฮะโดยที่ยังคิดว่ายังคง safe อยู่ในการที่จะ carry แล้วก็อาจจะได้ เรื่องของ dividend แล้วก็เรื่อง capital gain ในตลาดของ equity ก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะถือยาวนะฮะ
ครับอ่ะเช่นเคยฮะเราก็คุยกันถึงเรื่องของบริบทต่างๆสั้นกลางยาวนะครับอาจารย์อธิบายให้ฟังได้เลยครับ
ครับ สองครั้งที่ผ่านมาเนี่ย ตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยลดลงอย่าง ต่อเนื่องนะฮะก็ ส่งผลเรื่องของ sentiment แน่นอนว่าในเชิงบวกจริงๆแล้วเนี่ยเราต้อง track ไปถึงประมาณรู้สึกประมาณเดือน 10นะฮะที่ตัวเลขของเงินเฟ้อเนี่ยเริ่ม ลดลงเนี่ยเราเริ่มรู้เลยว่าตลาดมันเริ่มอาจจะเริ่มฟื้นตั้งแต่ช่วงประมาณตอนนั้นเรื่องประมาณน่าจะประมาณเดือน 10 หรือเดือน 11เนี่ยประมาณช่วงนั้นนะฮะแล้วก็ส่งผลต่อเนื่องมาตอนนี้ sentiment เริ่มเป็นทิศทางที่เป็นบวกหลังจากที่ตลาดพักตัวพอสมควรต่อไปเนี่ยเราคงไปใกล้โซนที่ high เดิมแต่นี้หลังจาก high เดิมเนี่ยเราจะผ่านได้หรือไม่ได้หรือว่าบางทีอาจจะผ่านไปด้วยโมเมนตัมของการเทรดเนี่ยแต่ว่าต้องระมัดระวังว่า earning growth ที่จะประกาศต่อไปเนี่ยในของตลาดทั้งหมดเนี่ยมันจะสนับสนุนการเติบโตของนั่นหรือเปล่า ของราคาหรือเปล่าถ้าไม่นะฮะอาจจะราคาจะมีการ retest อย่างรุนแรงกลับลงมานะฮะแต่นี่ต้องระมัดระวังแล้วก็นอกจาก earning growth ของบริษัทต่างๆก็ดูเรื่องของ data ของ economic ด้วยว่ามันมีการ maintain ได้หรือเปล่านะฮะมี sentiment ของมัน improve หรือเปล่านะหลังจากนั้นถ้าระยะยาวเนี่ยผมคิดว่าหลังจากกลางปีเนี่ยเราคงตัดสินได้แล้วว่าเฟดเนี่ยสามารถจะทำ soft landing ได้หรือเปล่านะซึ่งถ้าทำได้ผมคิดว่าเศรษฐกิจทั่วโลกก็น่าจะฟื้นตัวนะฮะ
ครับผมซึ่งอาจารย์มองยังไงอ่ะ IMF เขาบอกว่าน่าจะ ไม่น่าจะเขาเรียกว่าอะไรนะไม่น่าจะแบบว่า recession แบบหนักๆแล้วนะ IMF เขาบอกมาแบบนี้ตลาดแรงงานยังดีอยู่อาจารย์มองไง
ผมคาดว่าน่าจะ คงจะทำเหมือน soft landing ได้ถ้าจะมีขลุกขลักก็อาจจะล้อหลุดไปข้างหนึ่งตอนเครื่องบินลง
อ่า
แต่คงจอดได้อย่างผู้โดยสารคงจะปลอดภัยคิดว่านะครับมองแต่ว่าแน่นอนเราต้องดู
นะ
economic data อีกครับประมาณสัก quarter หนึ่งเนี่ยเราคงจะมองเห็นอะไรภาพชัดเจนมากขึ้น นะครับ
ครับผมอ้าวทีนี้เรามาดูกันนะครับในเชิงของ
นะฮะ
กราฟต่างๆนะฮะเดี๋ยวจะเข้าไปที่ดอลลาร์ด้วยไปดูที่บอนด์ก่อนเป็นยังไงฮะ
บอนด์เนี่ยหลังจากที่เราให้ตัวเลข 3.642 เนี่ยพักตัวตรงนี้พอสมควรนานแล้ว แล้วเคยพูดถึงตอนที่มัน rebound ขึ้นมาว่าถ้าผ่าน 4 ไปได้เนี่ยมันอาจจะกลับขึ้นไปเหมือนกับ balance เรื่องของ อัตราดอกเบี้ยที่ประมาณ 4.5 ที่ยืนอยู่นะแน่นอนตอนนี้เนี่ยเราคงมองดูอาการขึ้นดอกเบี้ยครั้งต่อไปน่าจะประมาณปลายเดือนนี้นะฮะว่าประมาณเท่าไหร่ ถ้าเป็น 0.25 ผมคิดว่าตลาดก็อาจจะ maintain อยู่ตรงนี้นะฮะแต่ว่าถ้าเฟดให้ comment ในเรื่องของการว่า ภาวะเงินเฟ้อที่สูงเนี่ยอาจจะลดต่ำลงไปในอนาคตผมคิดว่าเรื่องโมเมนตัมของการเทรดเนี่ยเรามีเป้าหมายตัวเลขที่ 3 อยู่ต้นต้องคอยดูตรงนั้นอีกทีนะฮะแต่ว่าตอนนี้ผมคิดว่าตลาดน่าจะ maintain ประมาณตรงนี้นะแต่โมเมนตัมทิศทางเนี่ยมันเหมือน lead มาแล้วว่า ชี้มาก่อนว่าภาวะเงินเฟ้อน่าจะลดตัวลงนะฮะแล้วก็อาจจะลงระยะยาวเนี่ยอาจจะลงไปถึง 3 ก็ได้อีกทีหนึ่งอันนี้คือเป็นคงอาจจะเป็นกินเวลาประมาณตั้งแต่กลางปีเป็นต้นไปคงเห็นตัวเลขประมาณตรงนั้นถ้า Data ของ Economic เนี่ยสอดคล้องกับสิ่งที่เรามองเห็นเรื่องของ action ของราคานะฮะ
กลับก็เรียกได้ว่าดอกเบี้ยมันเริ่มผ่อนคลายนะฮะเดี๋ยวไม่แน่คนอาจจะเอาเงินไหลเข้ามาที่บอลหล่นไปถึงที่
ครับ นะฮะ
3% ก็ได้นะครับไปดูนี่ดอลลาร์ โอ้ช่วงนี้นี่ต้องยอมรับว่าอ่อนค่าจริงๆฮะอาจารย์
ดอลลาร์นี่ฮะเรามีตัวเลข 103 ถึง 103.8 ตอนที่เรา comment ตั้งแต่เมื่อน่าจะ 3-4 เดือนก่อนครั้งแรกที่มันมีเรื่องของ Data เรื่อง Economic Data เรื่องของ Inflation ที่เริ่มลดลง Dollar Action เนี่ย 110 นี่มันสัญญาณ Sell Signal เราเคยพูดไปแล้วนะฮะแล้วก็มีเป้าหมาย 103 103.8 เนี่ยมันพักอยู่พักหนึ่งแล้วก็เริ่ม rebound แล้วให้บอกว่าถ้าเกิน 106 ว่าจะมีการกลับตัวลงไปได้แต่ว่ามันไปทำที่ 105.5 ตอนจุดสีเขียวเนี่ยเราก็เริ่มถอยต่ำลงมาผมคิดว่าด้วยโมเมนตัมตรงนี้เราคงเห็นประมาณ ช่วง 98 99 นะฮะบวกลบตรงนี้นะฮะแล้วที่ผมให้ตัวเลขสีเขียวตรงนี้มันลดลงมาประมาณ3กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะหรือประมาณเกือบ 4% เนี่ย มันไปสอดคล้องกับอันนึงที่ผมดูกราฟที่จะดูกราฟถัดไปคือกราฟของทองเนี่ยซึ่งน่าจะประมาณ 2,200 นะฮะ
อืม
ตรงนี้รูปสีเนี่ยเป็นรูปก่อนหน้านั้นที่เคยบอกคาดว่า 1896 นะจะตรงกับ 98 99 แต่ว่าดูจากโมเมนตัมของทองที่ lead ไปก่อนหน้านั้นในภาพ 4.1 เนี่ยนะมันไม่มีการ retest เลยเนี่ยเราพุ่งขึ้นไปถึง 1920 เนี่ย จากจุดสตาร์ทที่เมื่อคืนผมทำกราฟตรงนี้ มันจะขึ้นไปประมาณ 2,200 ที่ประมาณขึ้นไป 4% พร้อมกับดอลลาร์ประมาณใกล้ๆ 4% เช่นเดียวกัน
อืม
ผมคิดว่าถ้าเป็นโมเมนตัมของดอลลาร์นี่ลงไปที่ 98 99 ลงคงเห็นทองประมาณ 2,000 2,000 กับ 2 นะ 2002 ใกล้เคียงกัน
อืมครับ
ในเรื่องของสเกลแต่ว่าโดยจากจุดตรงนี้คิดว่าน่าจะมีโอกาสสูงแล้วเพราะว่าตัวเลข 1896 เนี่ย ที่เคยคุยไว้หลายครั้งน่าจะมี action มันไม่มี reaction เลยแสดงว่าตลาดค่อนข้างแข็งเลยนะฮะตลาดทองเนี่ยคงวิ่งกันไปถึงโซนต่อไปเลยเรายังมีระหว่างทางเนี่ย 1940 ก็เป็น resistance เล็กๆ คงไม่มีนัยสำคัญอาจจะมี reaction ของการเทขายบ้างนะอาจจะลงมา 1896 อีกทีแต่ผมคิดว่าดูโมเมนตัมแล้วเนี่ยน่าจะขึ้นไปถึง 2,000 กับ 2 ได้ แล้วก็ถัดต่อไปเนี่ยที่สำคัญที่ผมเคยพูดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเรามีตัวเลข
อืม
2075 2070 ที่เป็น high 2 อันนะฮะถ้าเบรกผ่านขึ้นไปมันมี trend channel ระมัดระวังที่ 2180 ก็แล้วกันนะฮะ
อืม
มันจะเหมือนกันเป็น resistance ที่แข็งพอสมควรเลยแล้วก็ถ้าไม่ผ่าน ระวังเรื่องของการเทรดที่เป็นการ false breakout ของ high เดิม นะฮะ
อืม
อันนี้ต้องระมัดระวังก็ถ้าไม่งั้นเราจะไปซ้ำรอยกับเรื่องของการเทรดบิตคอยน์ที่ประมาณ 69,000 ตอนที่ทะลุ 62,000 ขึ้นไปแล้วคนก็ดีใจกันว่าจะขึ้นไปแต่ว่าตรงนี้เป็นที่ผมให้ตรงนี้ตัวเลขสำคัญก็ให้นักลงทุนระมัดระวังกันตัวเลข 2180 ตรงนี้นะฮะ
ครับ ครับงั้นผมขอสรุปอย่างนี้นะฮะคือถ้าเกิดว่าเจอดอลลาร์ตอนนี้เนี่ยเทรนด์ มันอ่อนมันอ่อนเหลือเกินนะครับก็มีโอกาสที่จะหล่นไปที่ 98 99 ซึ่งนั่นจะทำให้ทองเนี่ย ยังไปต่อและอีกสินทรัพย์หนึ่งนะฮะแต่ทองไปต่อเนี่ยอาจารย์บอกมาว่าถ้าวันใดมัน break out ที่ประมาณสัก 2,075 แล้วขึ้นไปแตะ1 2180 อันนั้นนะคือดอยนะก็ระมัดระวังไว้ก่อนนะครับทีนี้ผมต้องพาไปดู ตัวของ บิตคอย มันแรงเหลือเกินอ่ะอาจารย์มันกลับมาพร้อมๆกับดอลลาร์ที่มันอ่อนค่าด้วย
บิตคอยนะฮะเรามีตัวเลขรูป 5 ที่ผมเคยพูดไว้ว่า 19,200 น่าจะมี reaction เมื่อสัปดาห์ที่แล้วแต่ว่าไม่มี reaction เลยเนี่ย
อืม
ผมคาดว่าน่าจะมีการ test ลงมากับที่ประมาณที่เบรกขึ้นไปแต่ว่าไม่มีเลยมันผ่านขึ้นไปง่ายๆถ้าเรา drop time frame ในระดับลงไปที่ daily trade เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าโมเมนตัมไม่ได้โชว์นะฮะในกราฟเนี่ยที่กราฟถัดไปเนี่ยผมกราฟไปเดือน 5.1 เลยเนี่ยการโมเมนตัมของการที่ทะลุ 19,200 เนี่ยในกราฟ 5.1 ผมโชว์ใน weekly เนี่ยกลับมาดูอีกทีหนึ่ง โมเมนตัมค่อนข้างดีเลยนะผมคิดว่าเราอาจจะเข้า phase ใหม่ของการ retest กับข้างบนและของ Bitcoin ไอโซนที่อยู่ข้างล่างเนี่ยอาจจะต้อง ลืมไปก่อนว่าไม่อาจจะไม่ถึงและ achieve ที่ target เรา 14,000 หรือ 12,000 กว่า เพราะว่า ดูโมเมนตัมของราคานี้ค่อนข้างดี แล้วดูเรื่องของบริบทของ asset ต่างๆ ดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงนะสินทรัพย์เงินไหลเข้าไปในสินทรัพย์ต่างๆเนี่ยเราอาจจะเห็น phase ใหม่ของการขึ้นของ Bitcoin แต่อย่างนี้ทั้งนั้นอย่าให้มันต่ำกว่า 17,600 แล้วกันนะฮะเราต้องระมัดระวังไว้ตรงนี้ แต่ว่า โมเมนตัมตรงนี้ต่อไปเนี่ยเรามี R2 21,000 ผมเปลี่ยนตัวเลขจากอันเดิมที่รูป 5 นะครับถึง 23,500 อาจจะไปโซนตรงนั้นอาจจะติด ก็อาจจะมีการ retest ต้องดู แต่ถ้าไม่มีก็โอเค แต่ว่าคนที่ถือแล้วผมคิดว่ายัง maintain ในการถือจะ scale out เรื่องการเทรด take profit ไปตรงนั้นก่อนก็ได้ เพื่อจะกลับลงมาซื้อใหม่ แต่ว่าถ้าจะถือระยะยาวอาจต้องใช้ trend indicator บางอย่างที่จะถือว่า carry ไปเรื่อยๆนะว่าจะ run trend หรืออะไรก็แต่ แต่ว่าเป้าหมายที่ใกล้ต่อไปก็คือที่ R2 R3 ก็เหมือนฮะตัวเลขมันผิดฮะก็คือเป็น R3 เนี่ย 28,000 ถึง 36,000 เนี่ยสำคัญ key สำคัญเลย
อืมครับผม
นะฮะ
ก็คือ
เพราะฉะนั้นมันจะเป็นฐานของการ drop ของราคาที่ทะลุลงมาอย่างแรงๆตรงนั้นต้องระมัดระวังว่าน่าจะไม่ผ่านเลยทีเดียวคงมีการ test หลายครั้งนะครับ
ครับครับ
อืมค่ะ
อ่ะนะฮะด่านแรกก็เนี่ยดูนี้ก่อนนะอันนี้มันก็ใกล้ๆแล้วนะเพราะฉะนั้นก็ขยับไปที่ 23,500 นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าผ่านไปได้ด้านบนเนี่ยอาจจะเป็นแนวต้านสำคัญหน่อยนะครับไปดูในส่วนของดาวโจนส์เหมือนกันดาวโจนส์ก็กลับมาเป็นเทรนด์ขึ้นแล้วเหรอหรือยังไงฮะอาจารย์
ดาวโจนส์เนี่ยหลังจากที่มีการ break 10 channel ที่เราเคยพูดถึงเมื่อน่าจะประมาณเดือนครึ่งที่ผ่านมา แล้วก็มีการ throw back ลงมานะฮะแล้วก็ทำ basing ที่เราเคยพูดถึงเนี่ยแล้วก็ทะลุผ่านขึ้นมาได้ในรูป 6.2 เนี่ย มันเคลียร์ผ่าน 34,000 แล้วเนี่ยเราคงเห็นรูปใน 6.3 เนี่ยคงไป test high เดิมง่ายๆ ที่ทำก่อนหน้านั้นนะฮะในรูป 6.3 เนี่ยคงมันใกล้เคียงแล้วแหละ จริงๆแล้วเหลือนิดเดียวคงเปอร์เซ็นต์นี้ค่อนข้างจะสูงน่าจะ 70-80%ที่จะไป test นะฮะหลังจากนั้นก็คงวิ่งในการกรอบของ 10 channel ที่เราวาดไว้ตรงนี้นะฮะเรามีเป้าหมาย resistance อีกครั้งหนึ่งก็คือ 35,300 35,000 36,000 เนี่ยก็อาจจะมี action ของการเทขายอาจจะลงมาที่มันเบรกมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะแต่ที่สำคัญก็คือเรามี all time high 36952.65 ถ้าจำได้ มันมีตัวเลขสำคัญที่ใกล้ๆคือ 37,400 ต้องระมัดระวัง
อืม
คล้ายๆกับตลาดทอง นะฮะคือมันจะ break high ไปหน่อย แต่ว่าโซนข้างบนเนี่ยอาจจะแหว่งเหวี่ยงไว้ถึง 38,000 38570นั้นแข็งกว่า
อืม
37,400 ได้นะฮะอันนี้ต้องระวังคงผ่านยากตรงนั้น ในโซนตรงนั้นคงเทรดนานเลยนะฮะแต่ว่าการเบรกครั้งนี้ขึ้นไปเนี่ย และถ้าเกิดว่าชน 37400 แล้วไม่ผ่านเลยนะครับ ทิ้งลงมามี price action เนี่ยต้องระมัดระวัง นะครับอย่าลืมว่าเรากำลังหลีกเรื่องของ
ครับ
fundamental ไปแล้วว่าตลาดมันจะโตก่อนหน้านี้ได้หรือไม่นะ earning จะ
อืม
growth เกินได้หรือเปล่า เพราะว่า ดอกเบี้ยก็ขึ้นมาในภาวะประมาณ 4 กว่าหรือ 5 ละ อันนี้เรื่องของ
ต้นทุน
value ของมันจะเป็นเท่าไหร่
ครับครับครับ
นะเทียบกับ risk premium ของมันไปเท่าไหร่นะ risk free rate เท่าไหร่นะครับตอนนี้
ครับ ก็เท่าที่ฟังดูแล้วเนี่ยคือ ถ้ามันเทรนขึ้นแหละแต่ถ้าเกิดว่ามันขึ้นไป ใกล้ๆ all time high หรือว่าขยับเลย all time high เมื่อไหร่เนี่ยอาจารย์มองภาพว่า false break มันสูงแล้วมันจะเจอแรงเทขายนะครับมาที่หุ้นไทยฮะไม่ไปไหนเลย
อืม
หุ้นไทยเรามีรูป 7.5 เราเคยให้ตัวเลข1695 ใช่ไหมฮะมันก็รู้สึกไปชน 1695.99 แล้วก็เทขายลงมาแน่นอนก็คือเป็นการ take profit แหละเพราะว่าเข้าไปโซนที่เป็นใกล้ๆ high เดิมสังเกตว่าตรงนั้นน่ะคนที่ติดหุ้นก็คงให้คุณมานั่งแทนพูดง่ายๆเก้าอี้ดนตรี นะฮะก็แน่นอนการเทียกลับไปขึ้นอีกรอบเนี่ยเราดูกราฟ 7.6 จะเห็นกราฟของราคาที่มันมีการเทขายลงมาเนี่ยตอนนี้เราก็ยังดีที่เมื่อวานนะฮะของรู้สึกว่าวันศุกร์เนี่ยเราปิดเกิน
อ่า
1673 หรือว่า 1680 ได้เราคิดว่าน่าจะอยู่โซนที่เป็นการกลับไป retest ไอ้1695 เนี่ยแหละนะครับผมคิดว่าโดยหลักเนี่ยคิดว่าโมเมนตัมยังคงโอเคอยู่นะฮะเรื่อง
อืม
price action ของวันนี้ที่เปิดมาก็โอเคน่าอาจจะเป็นโซน sideway แล้วคงอยู่ในโซนกรอบตรงนี้แต่ว่าถ้ามัน retest ลงมาลึกๆจริงๆอ่ะเราจะมีโซนที่เป็นรับที่ 1655 อย่าลืมว่าไปเป็นฐานของการเบรกขึ้นไปที่ว่าโมเมนตัมของราคายังดีอยู่แล้วก็คงวิ่งในกรอบของ Trend Channel เรามี R2 ใช่ไหมฮะ
ครับ
1727 ต้องคอยดูนะฮะตรงนี้
นะฮะก็คือพูดกันง่ายๆตอนนี้
นะฮะ
sideway ไปก่อนไม่เป็นไรนะฮะตราบใดยังไม่หลุด 1,673 ถูกไหมนะครับแต่จริง
1727เนี่ยต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าเรามีอะไรครับ1718ใช่ไหม high ล่าสุดใช่ไหม
ๆครับครับ
ค่ะ
อันนี้เราระวังเพราะว่ามันลักษณะเป็นการ break high แล้วก็อาจจะเคลียร์ไม่ผ่าน 1727 ต้องดูตรงนั้นนะแล้วก็คงวิ่งถอยลงมาในกรอบ 10 channel ที่เป็นการ retest เพราะว่ามันราคามันคง stretch ขึ้นไปถึงตรงนั้นละแล้วก็ value มันจะตามหรือไม่แล้วก็ไปดูเรื่องของ fundamental ทีดู price action ก็ระวังแล้วระมัดระวังกันเพราะว่าเรามี
อ๋อ
1718 ใช่ไหมที่ล่าสุดที่เคยทำไว้นะฮะเมื่อไหร่ก่อน
ครับครับ ของเราไม่ใช่
นะครับ
all time high แต่ว่านั่นแหละล่าสุดที่มันเป็น ยอดนะครับก็คือคล้ายๆกันมองคล้ายๆกันคือถ้าเกิดตลาดมัน greedy จนแบบว่าขึ้นไปจนด้านบนแล้วก็มันติดแนวต้านแต่ละแนวเนี่ยต้องระมัดระวังไว้นะครับโดยเฉพาะ R2 ทั้งหลายแหละนะครับ R แรกอาจจะสู้ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ประมาณนี้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับอาจารย์มนชัยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ